กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะเป็นภาษากลาง โดยน้องพัดนามสมมุติเรื่องสวธรรมของพรหมโลกและสวรรค์ขอรับ
กราบสวัสดีผู้ฟังธรรมะทุกท่าน กระผมได้รับข้อธรรมในเรื่องสภาวะธรรมพรหมโลกและสวรรค์ ไตรภูมิคือสถานที่อยู่ของดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ ในดินแดนพรหมโลกนั้น ดวงจิตต่างอยู่ในฌานสมาธิ ดวงจิตที่มาอยู่ที่นี้ล้วนแล้วมาจากการตายในฌานเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นดวงจิตที่บำเพ็ญที่ปรารถนาที่จะทรงสภาวะที่สงบ จึงขึ้นมาอยู่ในชั้นพรหมนี้เพื่อทรงสภาวะของความนิ่งสงบ เก็บพลังอยู่ในฌานสมาธิ ในชั้นพรหมตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งมีสภาวะธรรม คือมีกายเป็นทิพย์และเป็นแก้ว กึ่งแก้วกึ่งทิพย์ นั่งอยู่ในแต่ละที่แต่ละคนต่างนั่งและหลับไหลไปในฌานสมาธิของตน แต่ในชั้นนี้มีการเข้าสู่ฌานที่ตื้นอยู่ สถานที่แห่งนี้เป็นเมืองที่มีความสงบด้วยเมฆสีขาวเหมือนคล้ายกับโลกน้ำแข็ง เป็นเกล็ดขาวๆ สามารถเข้าไปสะกิดผู้ที่นั่งสมาธิท่านก็จะลืมตาขึ้นมาดู บางท่านแสงสว่างมีมากที่ศีรษะ บางท่านแสงสว่างมีมากที่ฝ่ามือ บางท่านมีแสงสว่างที่บัลลังก์ บางท่านก็สว่างอยู่ศูนย์กลางกาย พรหมชั้นที่สองจะเงียบกว่าชั้นแรก เจอกับท้าวมหาพรหมผู้ดูแลพรหมโลกในชั้นที่สอง แต่ละคนนั่งหลับไหลในฌานสมาธิ มีคล้ายเกล็ดน้ำแข็งเกาะตามตัวเหลือแต่ตาที่ลืมดู พรหมชั้นที่สามเงียบสงบและเป็นอากาศที่ว่าง หาสภาวะจิตยากที่จะเจอ เจออยู่สภาวะของความว่าง เห็นเป็นเพียงแสงสว่าง เป็นดวงดวงห้อยตามผนังของถ้ำหรือของอากาศในที่ตรงนั้น ในสภาวะที่สามนั้นแท้ที่จริง คือชั้นเก้าของพรหมโลกแล้ว เพราะชั้นที่หนึ่งจะแบ่งเป็นสามชั้น ชั้นที่สองแบ่งอาณาเขตเป็นสามชั้น ชั้นที่สามจะแบ่งอาณาเขตเป็นสามชั้น ไปสู่สภาวะธรรมของชั้นที่สี่ เป็นแดนที่เงียบสงบ เป็นวิมานแก้วขนาดเล็ก มีเหล่าพรหมทั้งหลายนั่งอยู่ในวิมานของแต่ละองค์ และในวิมานก็จะสว่างมาก เจิดจ้า ชั้นนี้อายุขัยยืนยาวถึง ห้าพัน ปี แต่บางทีก็อาจจะอยู่ยาวนาน หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปี ตามกำลังฌานของการเข้ามาแล้วถอดฌานออกไปกลับไปเกิด สามารถมีอายุขัยยาวนานถึงแสนปีได้ ในพรหมโลกตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นนี้สามารถที่จะมีสภาวะธรรมอายุขัยยืนยาวหรือว่าสั้นตามกำลังฌานของแต่ละคนด้วย ในชั้นที่สี่นี้แท้ที่จริงก็คือชั้นที่สิบและสิบเอ็ด ซึ่งเป็นผู้ที่เข้าสู่ชั้นสี่นั่นเอง ก็จะมาอยู่ในชั้นนี้ก็จะเป็นวิมานแก้วที่สวยงามสว่างไสว และพรหมในชั้นนี้ก็ช่วยดูพรหมในชั้นอื่นด้วย ในพรหมชั้นนี้มีดวงจิตที่สำเร็จเป็นพระโสดาบัน สกิทาคามี แต่ยังคงต้องรอรอบที่จะไปเกิดในยุคใดยุคหนึ่ง เพื่อเป็นชาติสุดท้ายหรือเป็นภพชาติแห่งการไปประกาศธรรม เช่นในยุคที่ว่างเว้นจากพระอรหันต์ พรหมชั้นที่สิบสอง ดินแดนแห่งพระอนาคามีทั้งหลาย บ้านเมืองเป็นเมืองแก้วละเอียดปราณีตสวยงามมาก ซึ่งแยกเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ฟังธรรม สวดมนต์ทำสมาธิ มีสถานที่สำคัญมาก เป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ที่ประดับไปด้วยอธิธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเกศโมลี อธิธาตุของพระอรหันตสาวก ทุกดวงจิตเข้าไปกราบไหว้นอบน้อมบูชาต่อพระรัตนตรัย และข้างพระพุทธพระพุทธเจดีย์องค์พระพุทธรูปแก้ว กลางปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตรงนั้นก็ยังมีประตูเชื่อมต่อไปสู่แดนพระนิพพาน เพื่อให้เหล่าพระอนาคามีได้กราบนอบน้อมและบำเพ็ญปฏิบัติสลายกิเลสที่มีอยู่เพียงเล็กน้อย เพื่อขัดเกลาจิตให้หมดจากกิเลส และจะได้เข้าสู่พระนิพพานเป็นการต่อไป ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่น่าอยู่น่าอาศัยมาก มีความสุขสบายรุ่งเรืองมาก พรหมชั้นอรูปพรหมคือชั้นที่ไม่มีรูปเข้าสู่สมาบัติตั้งแต่ฌานห้าถึงฌานแปด เห็นแสงสีทอง สีขาว ดวงจิตทั้งหลาย บางดวงจิตก็สลายเป็นอากาศธาตุ บางดวงจิตก็เป็นดวงดาวขนาดใหญ่เท่ากับรถคันหนึ่งของโลกมนุษย์ สภาวะแสงสว่างคล้ายคลึงกับดอกไม้ที่สวยงาม แล้วก็มีดวงจิตที่นอนอยู่ในดอกไม้ แต่เป็นสภาวะทิพย์ที่ละเอียดมาก ซึ่งตั้งอยู่ในความมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีก็ไม่มีเสมอเหมือนกัน ความผลุงสุขในฌานก็จะติดในฌาน การเข้าฌานไม่ใช่การละกิเลส การจะละกิเลสได้ต้องรู้แจ้งในอริยสัจสี่ จิตที่รู้ตื่นย่อมแตกต่างจากจิตที่ทรงฌาน การฝึกกรรมฐานหลวงทะลวงจิต เราฝึกการเข้าสู่ฌานไปพร้อมกับความรู้ตื่น และเอากำลังของฌานแปดมาถอดถอนดับกิเลส จึงทำให้ไม่หลงฌานและมุ่งตรงต่อพระนิพพาน สภาวะแห่งพรหมโลกมีสภาวะใกล้เคียงกับพระนิพพานแต่ว่าไม่เที่ยงแท้ไม่จีรังยั่งยืน และเป็นสภาวะของจิตที่จะต้องทรงอยู่ในฌานตลอด ซึ่งแตกต่างจากสภาวะของพระนิพพานที่ไม่ต้องทรงฌานตลอด เป็นผู้รู้ตื่นผู้เบิกบาน การอยู่ในพรหมโลกจึงต้องอยู่ภายใต้อำนาจของฌานสมาธิ จึงแตกต่างในดินแดนของจิตในพระนิพพานที่ไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย สมัยที่พระองค์ตรัสรู้นั้น ไม่ปลุกพรหมมาฟังธรรม เนื่องจากสมัยนั้นพระพุทธเจ้าต้องจัดตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นมา พรหมทั้งหลายเหล่านั้นเพิ่งขึ้นไปอยู่ในพรหมโลก เขาทั้งหลายยังหลับไหลลุ่มหลงกันอยู่ จึงไม่ได้รอบได้เวลาที่ไปโปรดให้ตื่นขึ้นมา แต่บัดนี้กาลเวลาล่วงเลยมาแล้ว บางกลุ่มดวงจิตจึงสิ้นอายุขัยพรหม จึงใกล้หมดกำลังของฌาน จึงสามารถใช้กำลังพุทธบารมีปลุกให้พรหมเหล่านี้ตื่นขึ้นมาในบางส่วน สวรรค์ชั้นที่หกเป็นดินแดนที่มีความสุขมากมีความทุกข์น้อย แต่เป็นความสุขในรูปแบบของสวรรค์ คือมีกายทิพย์ที่ละเอียดปราณีต สวยสดงดงามเป็นดินแดนที่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ตามใจปรารถนาด้วยการเนรมิตขึ้นมา บ้านเรือนวิมานสวยงาม เรือนแก้วเรือนทองต่างๆ มีสถานที่ที่เทวดาทั้งหลายชอบไปท่องเที่ยว คือทุ่งดอกไม้สวนต่างๆ เช่นคงคาสวรรค์ น้ำที่อาบแล้วร่างกายสว่างไสว ดุจดั่งแก้ว ความปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมีบังเกิดขึ้นตามใจปรารถนา ไม่ต้องมีสิ่งต้องพัวพันเป็นภายนอก เช่น ไม่ต้องมีคู่ครองที่เป็นคู่ประจำ ไม่ต้องมีบ้านเรือนประจำ ไม่ต้องมีอาหารเครื่องนุ่งห่ม ถ้าใจของเขาปรารถนาแบบไหน สามารถเนรมิตให้เกิดตามใจปรารถนา สวรรค์ชั้นห้ามีสภาวะธรรมคล้ายคลึงกัน ดวงจิตมีความสุขอย่างละเอียด ปราณีตแบบสวรรค์ กายทิพย์ละเอียดปราณีตสวยงาม ส่งกลิ่นหอม ร่างกายมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม อาหารเป็นทิพย์ ไม่ว่าต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจะก่อเกิดขึ้นตามปรารถนา เพียงแต่มีสภาวะที่เป็นทิพย์ แต่หยาบกว่าสวรรค์ชั้นที่หก ในสวรรค์ทั้งสองชั้นนี้ย่อมเลอเลิศกว่าสวรรค์ชั้นอื่น เป็นไหนๆ แต่ทั้งสองชั้นนี้ก็เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในวัฏสงสาร ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อหมดบุญก็ต้องกลับไปเกิดไปสร้างบุญใหม่ในโลกมนุษย์ และถ้าหลงผิดก็อาจตกนรกได้ในที่สุด ก็จะไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ความสวยสดงดงาม ความเป็นทิพย์ที่ละเอียดปราณีต ความสุขที่ละเอียดปราณีต ย่อมทำให้ดวงจิตทั้งหลายเกิดความลุ่มหลงไม่รู้ตื่น เป็นเวลายาวนานแสนนาน ย่อมทำให้เสียเวลาจมอยู่ในวัฏสงสารนี้ นี่คือโทษของการลุ่มหลงอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ ฉะนั้นบุคคลทั้งหลายผู้รู้ตามความเป็นจริงต้องตื่นขึ้นมาเข้าใจตามความเป็นจริง ความความสุขอันละเอียดปราณีตเหล่านี้ว่าทำให้ตนจมอยู่นะไม่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ควรที่จะละเสียจากความลุ่มหลงในสิ่งเหล่านี้ และเกิดเป็นมนุษย์ผู้สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบำเพ็ญปรารถนาพระนิพพานเป็นที่ไป สวรรค์ชั้นสี่เป็นดินแดนที่สงบสุข เป็นดินแดนที่เป็นบ้านเรือนหลังใหญ่ หลังไม่ใหญ่มาก มีผู้ครองเรือนที่ถือศีลห้าอยู่ประจำ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาณาจักรของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เป็นที่แห่งนักบุญนักบวชนักปฏิบัติทั้งหลาย เหล่าพระอรหันต์ผู้ที่ยังไม่อธิษฐานเข้าพระนิพพานนั้น ท่านก็มาสอนธรรมะให้กับดวงจิตต่างๆ รวมถึงยังเป็นสวรรค์ชั้นที่ได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมของพระพุทธองค์ในกึ่งพระพุทธกาล ได้เป็นที่แห่งการเรียนรู้ศึกษาพระธรรม ที่แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยพลังบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่ของเหล่าพระอนาคามีที่ลงมาสอนให้กับพระสกิทาคามีหรือพระโสดาบัน จึงเป็นดินแดนที่มีความสุขของการประพฤติปฏิบัติ ศึกษาบำเพ็ญธรรม ไม่มีความสุขในรูปแบบของโลกีและกิเลสตัณหาเข้ามาเจือปนมาก และยังเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระธาตุเจดีย์อยู่หลายแห่ง เป็นดินแดนแห่งสุขาวดีของเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เป็นสวรรค์ชั้นที่มีอานิสงส์มาก มีบุญมาก เป็นสวรรค์ชั้นที่มีสุขประกอบไปด้วยศีล ธรรม สมาธิ ปัญญา มีจุดมุ่งหมายคือพระนิพพาน สวรรค์ชั้นสามเป็นดินแดนที่หยาบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจากสวรรค์ชั้นห้าและชั้นสี่ เป็นดินแดนที่มีความเป็นทิพย์แต่หยาบขึ้น เป็นเวียงวังบ้านเรือนมีราชรถ เป็นสถานที่อยู่ของเหล่าชาวฟ้าทั้งหลาย เป็นสถานที่ แห่ง ในสถานที่แห่งนี้มักจะมีผู้ไปเกิดอยู่บ่อย และมักจะมีผู้มาเกิดอยู่บ่อย ทำให้เห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดดับอยู่เสมอ บางครั้งบางทีก็จะมีเหล่ามารเข้ามาถล่มทำลายสวรรค์ชั้นนี้ ด้วยการจะยึดครอง จึงมีความทุกข์ที่จะต้องระแวงสิ่งที่จะได้รับผลกระทบ เช่น อาจต้องลงไปเกิด หรืออาจจะต้องถูกทำร้ายก่อกวนจากกลุ่มมาร สวรรค์ชั้นสองเป็นดินแดนและอาณาจักรที่กว้างใหญ่ เป็นสถานที่ทำงานของพระอินทร์ มีเวียงวังแก้วเวียงวังทองสวยงามประดับไปด้วยอัญมณีต่างๆ แต่มีความเป็นทิพย์รองลงมาจากสวรรค์ชั้นที่สาม เป็นสถานที่ประดิษฐานพระเกศแก้วมวยโมรีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ พระอินทร์จะนำพระเกศแก้วมวยโมรีมาประดิษฐานไว้ในสวรรค์ชั้นที่สองนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นจึงค่อนทำการเคลื่อนย้ายไปสู่สวรรค์ชั้นสี่หรือสวรรค์ชั้นหก สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประชุมของเหล่าเทวดา สวรรค์ชั้นหนึ่งมีความเป็นทิพย์มีดอกไม้ที่สวยงามนานาชนิด ส่งกลิ่นหอม มีเวียงวังแก้วเวียงวังทิพย์ที่สวยงามประดับประดาไปด้วยอัญมณีที่มีค่าต่างๆ ต้นไม้ก็สวยงาม ผลไม้ก็ใหญ่ แล้วก็มีผลไม้ทิพย์อยู่มาก เป็นที่อยู่แห่งเทวดาชาวฟ้าทั้งหลาย แต่ในที่นี้ก็เปรียบเสมือนสวรรค์ชั้นหน้าด่านที่ดวงจิตทั้งหลายจะผ่านเข้ามาสู่โลกสวรรค์ จนถึงพรหมโลกจึงมี ผู้ที่เฝ้าดูแลอยู่ก็คือท้าวมหาราชทั้งสี่ ผู้มีอิทธิฤทธิ์มากและมีพลังบารมีมาก ในการจัดการดูแลควบคุมดวงจิตทั้งหลาย และมีเหล่าดวงจิตที่เป็นทหารของสวรรค์ ทหารของมหาราชทั้งสี่ ผู้ปกคลุมดูแลไปสู่ทุกทิศของประตูทางเข้าสวรรค์ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ สาธุ
ในการสร้างธรรมทานในครั้งนี้ ขอน้องพัดนั้นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสามารถดับเพลิงเจ้ากรรมได้ประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเทอญสาธุ